เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่าในฐานะที่เป็น host นะครับ หรือคนที่จะจัดประชุมนะครับ หลังจากที่เราโหลดแอปพลิเคชัน Zoom มาเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปแตะที่ไอคอนมาเลยครับ ตรงนี้เนาะ แตะเข้าไปครับ ทีนี้ถ้าเราเป็น host เนี่ยครับ ในคนฐานะจัดประชุม เราจะต้องไม่เข้าตรง Join Meeting อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราก็มาที่ Sign In นะครับ แตะเข้าไปเลยครับ <coughs> ทีนี้แตะเข้าไปเนี่ย การลงเข้าใช้เนี่ยนะครับ มีทั้งอีเมล แล้วก็ทั้ง Facebook แล้วก็ทั้ง Google นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ เราใช้แตะที่ Google นะครับ ถ้าบนคอมก็ Sign in with Google นี่นะครับ แตะตรงนี้เลยตรงรูป Google นี่นะครับ แตะเข้าไปครับ พอแตะเข้าไปเสร็จปั๊บ หลังจากนั้นก็ไปแตะดำเนินการต่อครับ ในระบบ Android ไม่แน่ใจว่ามันขึ้นอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดเราลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นมาแบบนี้ไม่ตรงกับบัญชีที่เราลงทะเบียนกับ Zoom ไว้ แล้วก็ใช้บัญชีอื่นนะครับ แต่ทีนี้มันเป็นบัญชีนี้เราก็แตะไปที่บัญชีของเราเลยครับ รอมันโหลดแป๊บหนึ่งทีนี้รอมันโหลดครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บมันก็จะเข้ามาแบบนี้ให้เราเลย ทีนี้เราจะตั้งค่าอย่างไงครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันมันก่อน พอถ้าขึ้นมาแบบนี้ ถ้าในฐานะผู้จัดนะครับ เราจะทำยังไง เรามาดูแต่ละอัน ไอ้ตัวนี้นะครับ สีส้มๆเนี่ย เราสมมติว่าจะประชุมด่วนแล้วก็แตะเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลย แล้วตรงนี้ก็ในฐานะผู้เข้าร่วมอันนี้จะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตารางการประชุมนัดไว้ล่วงหน้าก็ได้นะครับ ตรงนี้สำหรับ share screen นะครับ สมมติเราจะจัดประชุมนะครับ แล้วก็แตะไปที่รูปกล้องวิดีโอนะครับ แตะเข้าไปเลยครับ พอแตะเข้าไปเสร็จปั๊บ มันจะมีบอกว่าเปิดทุกครั้งจะให้เห็นหน้าเราเลยไหม เปิดวิดีโอเราเลยไหมนะครับ เราจะปิดไว้ก่อนก็ได้ ถ้าเราไม่สะดวกในฐานะ host นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดวิดีโอในตอนที่เราเข้าไปประชุมแล้วนะครับ แต่ในที่นี้ผมขอเปิดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ PMI นี้นะครับ ตัวนี้ครับ Use Personal Meeting นี่ครับ ID ของเรานี่นะฮะ เราจะมี ID ของใครของมันนะครับ ถ้าตรงนี้เราเปิดไว้เนี่ยนะครับ เวลาในการเข้าครั้งถัดๆไปเนี่ย เราก็จะเข้าด้วย ID ตัวนี้ เหมือนว่าเราส่งลิงก์ให้ทีมงานนะครับ มันก็จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนลิงก์บ่อยๆนะครับ ตรงนี้จะเป็น ID ของเรานะครับ เราก็เปิดไว้ แต่ถ้าเราปิดบางครั้งเวลาเราเข้ามาเนี่ย เราส่งลิงก์ให้ทีมงานมันจะต้องส่งลิงก์ใหม่ทุกครั้งถูกไหมครับ อันนี้ผมล็อกไว้เลยนะครับ พอล็อกเสร็จปุ๊บเราก็ start meeting ครับ แตะเข้าไปเลยครับ หลังจากที่เรารอโหลดมันก็จะขึ้นมาหน้าเราเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น pop up แบบนี้มาให้เรา หลังจากนั้นให้เราไปติ๊กที่ตรงคำว่า call over internet นะครับ แถวบนเลยตัวสีฟ้าๆนี่นะครับ ถ้าเรายังไม่ได้แตะเข้าไปเนี่ย มันจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะไม่ได้ยินเสียงเรานะฮะ แล้วตรงนี้ด้านล่างมุมซ้ายมือนะครับ ด้านล่างสุดก็จะเป็นรูป รูปหูฟังนะครับ เปิดไมค์นะครับ เปิดปุ๊บมันก็จะกลายรูปหูฟังก็จะกลายเป็นรูปไมค์แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเชิญนะครับ ว่าเอาลิงก์จากตรงไหนเห็นมุมข้างล่างไหมครับ จะมีรูปคนอยู่แตะเข้าไปเลยครับ รูปคน 2 คนนะครับ participant นั่นแหละครับ แล้วมากดคำว่า invite ตรงนี้นะครับ มุมซ้ายข้างล่างขวามือ มันก็จะมีให้ส่งทางเมลบ้างส่ง message บ้างนะครับ แต่เราจะ copy link นะครับ เราก็ส่งไปทางไลน์กลุ่มให้ทีมงานเราก็ได้นะครับ มันจะเป็นหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ โอเค เราลองวางดูแบบนี้แล้วก็ส่งเลยครับ ส่งเข้าไปที่กลุ่มของเราหรือทีมงานเราที่เราจะเชิญเขาเข้าประชุมเนี่ยครับคือลิงก์ห้องประชุมของเราโอเคนะครับนั่นคือวิธีการเอาลิงก์ห้องประชุมส่งให้ทีมงานเรา ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูตรงเดิมนะครับ หลังจากที่เราส่งเสร็จปุ๊บก็ไปปิดคำว่า close ข้างบนนั้นนะครับ ปิดคำว่า close นี่นะครับ เห็นไหมครับ close ปิดไป หลังจากที่เราส่งลิงก์เชิญไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รอเขาเข้าห้องประชุมนะครับ รออนุญาตเท่านั้นเองนะครับ นี่มาแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ฝั่งซ้ายจะมี C waiting room นะครับ อันขวานี่เป็น admit ถ้าเรากดอันขวาปุ๊บเขาก็จะเข้าห้องประชุมได้เลยนะครับ ถ้าเรายังไม่แน่ใจเราก็กด C waiting room ก่อนครับ กดเข้าไป เขาจะส่งคนเข้าคนนั้นไปที่ห้องรอก่อนนะครับ ทีนี้วิธีการเช็คห้องรอตรงไหนนะครับ ก็มากดตรงที่รูปคน 2 คนนี่นะครับ ข้างล่างนะครับตรงนี้นะ พอแตะเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราก็จะเห็นคนที่เราส่งเขาไปอยู่ห้องรอ ถ้าอนุมัติก็กด admit ครับ ก็จะเข้าห้องประชุมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดคำว่า close นี่ครับ ปิดเลย พอปิดเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ ตรงนี้ที่เป็นรูปคนเนี่ย หรือเป็นรูปใครก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คนที่เราเชิญเขาเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับ เขายังไม่ได้เปิดกล้อง ถ้าเขาเปิดกล้องมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้คือกรณีถ้าเขาเปิดกล้องนะครับ เมื่อสักครู่ที่เป็นรูปการ์ตูนหรือเป็นรูปภาพนิ่งๆนะครับ แสดงว่าเขายังไม่ได้เปิดกล้องนะครับ ถ้าเขาเปิดกล้องมันก็จะเป็นวิดีโอแบบนี้ ให้เรามาเห็นได้นะครับอันนี้เขาปิดกล้องแล้วนะครับ ตรงนี้มันสไลด์ได้นะครับ ด้านข้างเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือเนี่ยมันจะสไลด์ถ้ามีคนเข้ามาเยอะมันก็จะสไลด์ได้หลายหน้านะครับเอาละครับนี่ก็เป็นวิธีการที่เราเชิญคนเข้าห้องและรับคนเข้าห้องประชุมของเรานะครับ หลังจากเราประชุมเสร็จเราก็กดที่ end นะครับ แล้วก็ end meeting all for all นี้ครับ แล้วก็จะโหลดเป็นแบบนี้เรียบร้อยจบแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูการตั้งค่าดีกว่า กรณีตั้งค่าถ้าเราจะจัดประชุมนะครับ ให้จัดตรงนี้ แต่นี่ผมตั้งค่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าตั้งบนคอมมันจะง่ายกว่านี้ แต่ทีนี้เนี่ยเรามาดูว่าตั้งค่าใส่รหัสผ่านให้ทีมงานต้องล็อกรหัสผ่านทุกครั้งอย่างไงนะครับ ทีนี้มาดูแตะตรงคำว่า meeting นี่ครับ แตะคำว่า meeting เห็นไหมครับ พอแตะ meeting ตรงนี้ไอตัวนี้ invite คือเชิญก็ได้นี่เห็นไหมครับ ID ของเรา start เลยก็ประชุมตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูตั้งค่าก่อนนะครับ แตะไปที่ edit นะครับ ตรงนี้นะ แตะเข้าไปครับ สังเกตไหมครับ ให้เรามาตั้งค่าตรงนี้ครับ require meeting password คือหมายความว่าให้ใส่รหัสผ่านทุกครั้งแล้วแตะตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ บางเครื่องมันยังไม่ได้เปิดแตะแสดงว่าเราแค่ส่งลิงก์ไปอ่ะ คนใครเขาเข้าได้นะครับ แต่นี่เราจะล็อกรหัสผ่านด้วยนะครับ เราก็มาแตะตรงนี้ แตะเสร็จปุ๊บ มันก็จะเปิด password มาให้ เราก็แตะที่ช่องว่างนี้เลยครับ แตะตรงนี้เนาะ แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านไป โอเครหัสผ่านเนี่ยเรากำหนดได้ไม่ต้องยากมากก็ได้ครับ เดี๋ยวทีมงานจะงงเนาะ พอเราตั้งค่ารหัสผ่านได้ก็ปกติแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเราเป็น host นะครับ host คือหมายความว่าให้เราตั้งค่าตรงนี้ด้วยครับ enable waiting room นะครับ คือหมายความว่าพอคนคลิกเสร็จปุ๊บให้เขาไปอยู่ห้องรอก่อน สังเกตไหมครับ แต่ถ้าเกิดคลิกปุ๊บแล้วเข้าได้เลยเนี่ยเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเราก็ต้องให้รอ แล้วหลังจากนั้นเราจะเป็นคนอนุมัตินะครับ เดี๋ยวเวลาเขาเข้ามามันก็จะเตือนที่หน้าจอเรานะครับว่าให้อนุมัติให้ admit เข้าไปแล้วก็กด admit หรือกด waiting room ให้เขาไปรอก่อนแล้วค่อยไป admit อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ audio option เนี่ยแตะเข้าไปนิดนึงตั้งค่ามันหน่อย ให้มาเลือกที่ telephone and device audio นั่นหมายความว่ามันมาจากโทรศัพท์ได้ด้วย แล้วก็จากคอมได้ด้วยนะครับ เสียงให้ตั้งค่าแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็แตะกลับครับ อันนี้คือวิธีการเซตค่าสรุปนะครับ requirement ทุกครั้งนะครับ ตรงนี้พยายามให้เขาใส่รหัสผ่าน ถ้าเราปิดไป ถ้าเราปิดตัวนี้นะครับ นั่นแสดงว่าพอเราส่งลิงก์ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนเข้าได้หมดเลย อันนั้นก็จะไม่สะดวกเราสักเท่าไหร่ คัดกรองคนไม่ได้นะครับ พอทำเสร็จแล้วอย่าลืมเซฟด้วยนะครับ ตรงนี้นะ เห็นไหมครับทำเสร็จแล้วก็เซฟด้วย ตั้งค่าเสร็จทุกครั้งเซฟนะครับเห็นไหมครับ edit ได้แก้ไขได้ แล้วก็เราจะสตาร์ตตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันดูนะครับ
หลังจากนั้นมันก็จะเข้าห้องประชุมได้เช่นกันครับ แล้วอย่าลืมเข้า call over internet ด้วยนะครับ เปิดไมค์เปิดลำโพงของเรานะครับ เราจะได้ยินเสียง ผู้ฟังก็จะได้ยินเสียงของเราด้วยนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีในการเข้าสตาร์ทในการเริ่มจัดห้องประชุมนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกเมนูหนึ่งครับ สีเขียวๆด้านล่างตรงกลางๆที่มีลูกศรนะครับ share screen ว่าเราจะแชร์หน้าจอนะครับ เวลานำเสนอนะครับ เป็นรูปภาพนะครับสกรีนก็คือหน้าจอนะครับ รูปภาพที่ในคลังรูปภาพเรานะครับ จาก iCloud ก็ได้ Dropbox ก็ได้หรือ Google Drive ก็ได้นะครับ อันนี้คือเราสามารถแชร์ได้หมด หรือแม้กระทั่งเว็บไซต์ URL ก็แชร์ได้นะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะแชร์เป็นสกรีนแชร์หน้าจอนั่นครับ บนมือถือเนี่ยมันอาจจะทำได้ยุ่งยากนิดนึงเพราะมันเล็กนะครับ อาจจะเต็มที่ก็ได้แค่รูปภาพเวลานำเสนอนะครับ มันก็จะเอารูปภาพนี้ไปโชว์ให้คนในห้องประชุมเห็นได้ด้วยนะครับ